คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะขอนอกเรื่องกันสักหน่อยละกันนะครับผมไม่ได้พูดถึงละครบู๊นะแต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงละครจักรจักรวงวงละครพื้นบ้านของเรานะครับเรื่องที่จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเวอร์ชันรีเมคนะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องนางสิบสองนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะเอาข่าวนางสิบสองนะครับผมที่มีการเปิดพระนางนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้นะครับผมแล้วก็น่าจะได้ดูกันไม่นานนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่านข่าวนี้กันนะครับผมเครดิตจากดาราเดลี่นะครับเขาได้ตั้งหัวข้อไว้ว่าควักลูกตาในตำนานกลับมาอีกครั้งนางสิบสองละครพื้นบ้านขวัญใจยุคเก้าสิบแต่บอกว่าผมก็เคยดูนะสมัยก่อนนะครับผมที่แบบว่าเออควักลูกตากันนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็เด็กมากๆเลยนะครับผมอ่ะไปอ่านข่าวกันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับละครพื้นบ้านทุกเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ยังได้รับความนิยมครองใจแฟนๆอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งยังกวาดเรตติ้งสูงทิ้งห่างละครช่วง prime time การันตีได้ว่าแม้จะเป็นยุค สี่จี ละครจากจักรวงวงมีแฟนคลับเหนียวแน่นมากๆอ่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่เคยสรุปเรตติ้งอ่าละครจากจักรวงวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรตอนเช้านะครับให้ทุกคนเวลาผมสรุปเรตติ้งใช่ไหมมีหลายคนเหมือนกันนะที่บอกว่าทำไมไม่สรุปเรตติ้งสังทองล่ะทำไมไม่สรุปเรตติ้งขวานฟ้าหน้าดำมาด้วยล่ะเพราะว่ามันเป็นละครคนละรูปแบบกันนะครับถ้าถามว่าละครพวกนี้เนี่ยชนะไหมโหชนะเลยเพราะว่าเรตติ้งสิบกว่าตลอดนะครับตอนเช้าเนี่ยคนดูเยอะนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับละครช่วงค่ำหรือช่วงเย็นที่เราพูดถึงกันนะครับเพราะว่าเป็นคนละแนวไปเลยนะครับโอเคอ่านต่อนะฮะและแม้ถึงละครแต่ละเรื่องจะนำกลับมารีเมคซ้ำหลายเวอร์ชันแต่ก็ได้รับความสนใจมาตลอดล่าสุดเป็นคิวของละครพื้นบ้านนางสิบสองโดยเรื่องนี้บทบาทเผาบทเด่นเมียคนที่สิบสองไม่ค้านสายตารับบทโดยนางเอกลูกรักปูเป้เกษรินด้านบทพระเอกพระรถเสนลูกของเผาก็ไม่พลิกโพเข้าตูพลพศแต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆคือเมรีตัดสินใจดันพิงค์กมลวรรณซึ่งบทนี้แจ้งเกิดบีมาติกาอย่างงดงามมาแล้วสำหรับนางสิบสองผ่านสายตาแฟนๆมาหลายเวอร์ชันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นผลงาน masterpiece ของค่ายสามเสียนจำกัดเป็นเรื่องราวของหญิงสาวสิบสองคนเพียบพร้อมทั้งรูปโฉมฐานะแต่ชะตาพลิกผันติดอยู่ในถ้ำทั้งที่เธอตั้งท้องอยู่เพราะซ้ำกรรมซัดยังถูกนางยักษ์ควักลูกตาทั้งสองข้างมีเพียงน้องคนสุดท้องเท่านั้นที่โดนควักลูกตาข้างเดียวและต้องรับหน้าที่ดูแลพี่ๆทั้งหมดที่ตาบอดก่อนเธอจะคลอดลูกตั้งชื่อว่ารจเสนเรื่องราวทั้งหมดจึงเกิดขึ้นไปพร้อมๆกับภาคต่อของเรื่องพระรถเมลีและพระสุทนมโนรานะครับอ่ งั้นแสดงว่าหลังจากจบเรื่องนางสิบสองแล้วเนี่ยเราจะได้ดูพระรถเมลีและพระสุทนนางมโนราต่อกันเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวจะพูดสรุปพระนางกันหน่อยแล้วกันนะครับผมคนที่มาเล่นนะครับผมเป็นน้องคนสุดท้องนะครับในบทของเผานะครับผมก็คือปูเป้เกษรินนะครับแต่ที่เห็นรูปปูเป้ถ่ายคู่กับข้าวตูนี่คือเขาเล่นเป็นแม่ลูกกันเหรอเพราะว่าข้าวตูนี่ไม่ได้คู่กับปูเป้นะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าพระรจเสนเนี่ยก็รับบทโดยข้าวตูพลพจน์นะครับผมซึ่งคนที่มารับบทเป็นเมรีก็คือพิงค์กมลวันนั่นเองนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยบีมาติกานะครับผมเล่นแล้วก็แจ้งเกิดในบทนี้นะครับอ่าเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมแสดงว่าขวานฟ้าหน้าดำนี้ก็ใกล้จะจบแล้วใช่ปะผมเนี่ยไม่ไม่ได้ดูเลยนะเพราะว่ามีข่าวนางสิบสองมาเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเอ้ยมันจะจบเร็วขนาดนี้นะไม่รู้ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผมถ้าใครแบบว่าทราบข่าวเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะฮะแชร์ความคิดเห็นกันได้นะอ่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับนางสิบสองนะครับผมตื่นเต้นกันไหมที่จะได้ดูผมว่าเรื่องขวานฟ้าหน้าดำเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ากระแสดีแค่ไหนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสังทองนะครับผมโหกระแสดีเรตติ้งดีคนแชร์คนดูกันเยอะนะครับผมติดอันดับอะเวลาอ่าสามเสียงเนี่ยเอาลงใน YouTube เนี่ยติดอันดับแบบว่าติด top สิบเนี่ยหลายๆคลิปเลยนะมีคนดูเยอะมากนะครับผมกระแสมันดีมากๆนะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนละครพื้นบ้านด้วยละกันนะครับติดตามนางสิบสองนะครับผมโอเคครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป